สวัสดีและสบายดีพี่น้องเมื่อสุกุสคนเชียวามาเบิงบาลังที่ว่าเป็นเอฟซีเบารังเมื่อนี่เบาลังมาหลินน้ำเาอิวทุกคนมาหลินแล้วก็ชิมาถามมันที่ว่าเป็นประเด็นอยู่เดียวนี้ทุกคนที่ว่าเป็นยังคนเล่าจึงลังไรมาเห็นงานอยู่เขศไทยละหายในดียเบาอ่าความคิดเข้ามอิะอะตามเอาความคิดทีมันเนาอิน้องว่าเป็นยังคนเล่าคือหลังไรมาอยู่ประเทศไทยกัเอาแบบเบายิวเลยเนาะว่าไงวเพราะว่าบ้านเท่ากับคำว่า ถามว่ามีงานบอมีงานแต่ว่ามันว่ามันม่พออยู่พอกินเขายเงินมันพออยู่พอกินแม่มันพออยู่พอกินแบบว่าเดือนนึ่งก็ได้ประมาณเจ็ดแปดแสนคือบอกอยู่เห็ดงานตะกี้กันเนาะเจ็ดแปดแสนเขาเห็ดงานมาเห็ดงานแบบว่าให้หน้าตะการแบ่มีคนเห็ดเนาแบบเงินที่เงินเดือนเราเห็ดนะพันไปใช้ให้ครอบครัวมันบ่อพอมันบ่พอได้ม่มันแห้งมันกังมันกันเนาะ เขาบอกง่ายๆกับทุกคนเพราะว่าเงินเราเดี๋ยวนี้มันแห้งอ่อนค่าได้เนี่ยตัวย่างตัวอย่างว่าวิวเห็นเงินนี่เห็นงานนี่เดือนหนึ่งแปดแสนเหมือใบอิต์ซื้อนมลูกนมนมลูกประมาณมันกะนมบัตรเฮาเนาะนมเล็กหน่อยเนาะกับประมาณแสนปลายเลยับดเดือนหนึ่งมันก็ใช้ได้อยู่ประมาณหาหองหรือว่าลูกทำปั่นกินไรกันไหนนั่นมันเลยบอพอใซแบบตัวอย่างแบบมะพริกแป้งนุ่งกะทุนนึงก็ชิมหาพันระวาพริกกะ กิโลนึงกะแบบว่าห่อน,หน้อยๆแล้วหอยน,น้อยๆคือคล้ายๆตะกี้เนาะกะหาหกพันมันกันเลยบอกพอกินเลยกะพี่ก็เลยตัดสินใจว่ามากรุงเทพตัดสินใจมากรุงเทพมาหางเงินแต่ว่าเบายูรับว่าไอ้พลังทังว่าเออก่อนสิมากรุงเทพกับเมียนี่เพิ่นอะเพิ่นมาก็เห็นงานกับเมียทุกคนและที่นี่ก่อนสิมากรุงเทพนะเพิ่นว่าเพ,พิ่นาขายทรัพย์สินอยู่บ้านขายหันขายหนีเพราะว่าอยากเฮ็ดบัสสปอร์ตมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแหก็คอยหาเงินแล้ยเฮ็ดบ้านแรงงานจังซี่นี้ทุกคน แลขาย <c oughs> ทรัพย์ชินนี่จนว่าเกือบบิดบอกบาอย่เมดเลยแบบว่ารับชินที่ว่าขายทุ่มทุ่มใช่ที่ว่าบัตร<ส>กับขาผ่านราน้านด้วยว่าผ่านแดนด้วยว่าขาขาลดมืนอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเน,นา,า,เมานะม,นมีอยู่มากอะไรเกือบว่ามืดลายเนาะมีอยู่มากะน่าจะนำมาเห็นงานในเดือนหนึ่งช่องเดือนกะที่ว่าทรัพย์ชิ้นที่เขาขายมากะประมาณเท่ากับ ได้เดี๋ยวน้องมาชงเดินก็ได้เนาวันนี้แต่เมนกเออเม่เมนเมนาชงเดินก็ได้เพราะว่ายูพี่เพื่อนไหนม่ได้กินเปียบผููใดคนไทยนะเป็นคนแบบว่าบ่ได้เอาเปียบเอารัดเอาเปียบผููใดเป็นคนแบบว่าเออบ้านพีมั่งน้องแบบว่าแบบว่าคนมนุษย์คือกันซันมี่แบบว่ามาลยาทีดีสําหรับเบาหลังเห็นนะแค่บอกเบาวลังไปสนามหลวงตอนนึงไปสนามหลวงขี่รถม์ไปทุกคนอันคนทองขึ้นมานี่รถเต็มมืด เพิ่นลูกให้คนทองขึ้นลงไปนั่งไม่เห็นอยู่บารังเห็นพระทับใจได้เพราะว่าเพิ่นมีอารญานมีมารยาทมีนำใจมีนำใจแบบว่าต่อมนุษชัยธรรมด้วยกันแห้คนทองแล้วบอกคนมีการคือรถเนี่ยคนไทยเนี่ยเพิ่นชีวะแบบลูกไห้แบบคนพิการหรือว่าคนทองหรือคนชลานั่งนั่งแม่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 บาเป็นยูกเป็นู้บ่าวผู้้าว่ไปรุ่นเาก็ต้องได้ลุกยืนเอายืนเอาขึแนในน้อนเพราะว่าพ่อแม่ของ อยู่พี่นะพ่อแม่ของคนไทยสิเพิ่นสอนลูกมาดีจสิซสอนลูกมาดีแบบว่าหงเฮียนอยู่พี่มันก็ะพัดธนาหลายจังสิทุกคนคือเบาลังเนี่ยสิบานเบาลังนะหงเฮียนเป็นหงเฮียนไหมไม่ไม่ไม่เป็นหรังห้างประมาณนี้หรอกมันชิงห้างหรอกแม่เป็นไมห้างไม่ที่ว่าเขาป่าแล้วก็เห็ดอ้อมันจะชิ่แล้วก็นเป็นหงเรียนแต่เดี๋ยวนี้หันบานเบาลังน่ะโรงเรียนตัวนั้นนะแต่ข้าวเบาลังเฮียนน่ะเดี๋ยวนี้หันมัน พวกกินมันแล้วนักเคียนกับรุ่นใหม่ๆจากที่เขาไปเคียนกับปากกาย่านมันล่มมาทับหัวเดี๋ยวนี้ฮะบ้านบอลังนะนักเคียนพวกรุ่นน้อยๆจากสี่เขาเทีกน้อย้า่ว่าคนบ้านบอลังนะไปนั่งเคียนอยู่ต้นกระบกโมต้นบกทุกคนเป็นโมต้นบกอาจารย์ก็นั่งสอนอยู่ในใต้ต้นบกแล้วก็หน่งไปแบบว่าลูกศิษย์ก็นั่งจากที่หทุกคนเขียนไปตามอันแบบว่าทุนทุนแบบ ทุนนะครับว่ได้เนาะแบบ,บว่าบ้านเขาบอมีทุนเนาะแบบเงี้ยเาบอมีทุนเขาบมีรายได้เขาไมา่ในหมู่บ้านเนาะเขาว่าใครก็มีครอบครัวอะ่ะใช่ช่ยใครครอบครัวแบบว่ามันมีทุนในบ้านหรือง่ายเนาะคำว่าคือไปแถวบ้านบาลางังเนี่ยแบบว่าแปบลบว่าทุกข์ยากหลายนะทุกคนลำบากแหงไบบไงลำบากเนาะแปลว่าลำบากจะชินกับแบบว่าย่างบ้านนอกอยู่บ้านบาลัง พวกว่านักเฮียนนักอย่างนี้ใส่เสื้อผ้ากระสีดำๆขาดๆไปทั้งสั่นเลยทุกคนไปเฮียนเกือบขาดเมืเ่อกีบกับบริษัทเกือบเล่นตามก่นว่าครอบครัวทา,าทมันถูกเง<ม>ี้ยน้องถูกเงี้ยเฮาก็เลยแบบคือเฮาเหลือ,อไงเมื่อกาตัดินใจมังเทียบว่าหาเงนินซื้อเสือซื้อผ้าให้ไอ้น้องหรือว่าของแม่เห่าใส่งามๆคือคนอื่นเขาคนอื่นคขเอาไปไว้จากให้พ่อแม่หรือว่าไอ้่นี่น่อง ในใส่เสืองามดีคือไปจังสีมาดีคือคือคนอื่นเขาเนาะสำหรับบอลลังกับบอลยูคิดได้ทุกคนตั้งแต่บอลยูตอนน้อยกับแม่เด้เอาบอลยูนะชัยไอ้เกิดมันขาดแล้วก็จังห้อยหูเอ้าชวนเข้าเอ้าอลไรกันลำบากแม่ส่งอ่ะเชือบเชือกขาวชงเียน้องเป็นบอลเฮาเลือเมื่อตอนเถียงเป็นวะตอนตอนเพลินอาไรกันสับขาวบ้านเฮาน่ะเมื่อเนี่ยสับสักสับเลยกันตาไปเดียนยังมาแหงใช่มาหอดมาหอยเวลาตรงเพียกกันชัเป็นเก่าเลยชัยเป็นเก่าแม่น อีกระแสนเก่าไปคือเก่าเลยมองไปเกระแสนี้ใช่กระ้อยไว้เลยกะบืนชาวมันกระแสนเก่าเลยอะส่งเนี่ยส่งส่งตัวหนึ่งเสื้อตัวหนึ่งเสื้อขาวตัวหนึ่งกับส่งดำตัวหนึ่งบานเฮาอ๋อระบาดแหงดียในเงินข่าวอะเออบาอยู่แต่ยังหน่อยนแต่ข้าวเพิ่นเฮียนอะไปหาดำนาหลับจ้างพี่น้องก่อนเชือกเงียบไปหาดำนาหลับจ้างมาซื้อจิ้มหาพันเลยเมื่อจิพันนมาซื้อเสื้อขาวไปเพเฮียนเชือเชือกขาวว้าว ขออนุญาตบัดคำกคนบาอิวบอกมาพังน่ะใส่กางเกงในสองสัดอกะบ่มีเลยกันใส่ก็บอเก็บตัว่ากันเก่าน้มาขามาใส่ประขาดก้นตอนหันเบาอิวไปดํานาน่ะแต่มียนตอนนั้นขอบคุณยังไม่มีโทรศัพท์ไม่มียังเนาะาีบมันบอไม่อยู่จะได้มีทะยูมีทะยูเบอุวไปดํานาหาพวกจันมือจะได้มีทะยูเก้าชิมหาพันมีทะยูดํานามือหนึ่งชิมหาพันแ่เด็กน่อยเพื่อนเจ้าหายชิบพันเพื่อีดได้มีทยู อู <c oughs> ้เดมิเทนยูจะไปก็ดีใจแหงเปิดพังเมื่อนแม่ในชีวิตของกับแบบความฝันของเด็กน้องของแม่นะอย่าได้มิเทนยู่แต่ว่าต้นข้าวนั่นแบะโทรศัพท์โทรเบอร์กับบอฟีคืออ่าถุกวันนี้เนาะถุกนี้มันสมีดวงหลายโทรศัพท์กูมือเนี่ยมันแบบพัฒนากันไปไกลไอเทคโนโลยีมันพัฒนาพัฒนาไปไกลเลยไปไกลแม่โทรศัพท์เพื่องกับบอฟี่คือนนี้เนาะกับว่าอันนี้ก็ได้มือสองกันมาเมาเรื่องชีวิตของวัอยู่นี่กับว่าปฏิธรรมมาได้แล้วอย่าคิดถามเนี่ย ในชีวิตเบอยูตอนนี้นะหาเงินหาทองมากรุงเทพสองสามปีเลยมียังเน่เป็นทรัพย์สินของเจ้าของอยู่บ้านกับบุตรเมียเนี่ยนะได้เงินเก็บได้เงินเก็บกับอ่าส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าิวอ่ะตอนนี้ก็จะเหตเชื่อนกำลังเบลยูอำลังเห็ุเชื่อนอยู่แต่ก็คันว่าเห็ุเชื่อนแล้วมีเหเชื่อนแล้วเนาะมีอยู่กับความฝันของยูว่าจะได้ตัวไทย อยากได้รถไทยแม่รถไทยนาบันเทากับเราไทยนาบันเทาแบบประมาณหกเก็ดมื่นคันน้อยๆนะทุกคนแม่รถไทยนาเดินตามอย่างตามมาหนอไม่อยู่กับยางก็มีความฝันอยากได้รถไทยแม่เพราะว่าคันห้าบ่มีดินมีดอสบ่มีแห่นดินนากะหามีรถไทยห้าก็ขอเห็ดให้นานำพี่น้องของพ่น้องญาติพี่น้องแม่แม่เราเห็ดน้ำผึ้งพ่ออะในเดียงสี่ก็ประมาณนั้นเนาะโอ้ก็เขาว่างง่ายกับชีวิตเบา yếu ในป่า ถือว่าว่าทุกยากลําบากแม่ลําบากแห้งตะกี้อ sí, ันนี้นี่เบายูมาเห็นงานเดี๋ยวกับเมียจากสี่เห็นงานหาเงินหาทองเดี๋ยสิเบายูได้เดือนละเท่าไหร่แล้วยายเท่าไหร่ฝากมาบ้างตอนเดือนเมื่อเอ่อยูได้กับสามร้อยห้าสิสามร้อยหาสิแม่กะเดือนนี้ผ่จะตกอยู่หมื่นจาได้หมื่นเอสบอสหมื่นเอสแม่หมื่นเอสไปยูกับชายข้าห้องน้ำกับอ่าชายข้าห้องซื้อซื้อซอยซื้อกินอ่าประจำวันของอียูกะ สินเดือนมากะล่ห้าแบบคาใชัยใจแม่นทุกอย่างทุกอย่างอ่ะเดือนจะมาเจ็ดพันเนาะโอ้เจ็แล้วที่นี่แบบว่าพากันเก็บแต่ละเดือนกับแบบว่ากับเมียจะสี่นะสองคนอ่ะเก็บแต่ละเดือนเท่าไหรเดือนหนึ่งกับหมื่นสองก็หมื่นชาเลยก็โอ้เพราะว่ามีกับมีประหลาหลายว่าทางบ้านทำเขาทัวหักบวมีครับฝ่าไม่รูปไอเต่าให้แบาเขาแม่ท่าไปเขาชัยช้อยราะว่าทางบ้านเฮามากับคือว่าอะไรมันมีงานเฮ็ดงานทำเนาะ ่าตื่นมากอะมีแต่ไปให้ไปหน้าให้ไปหน้ามาบ่มีเวลาหาเงินเนาะคันว่าไปหาชาเบ็ดกบชุ่มเหมือนเด็กบ่มีกบแล้วบ้านเราแต่แต่เขาอยู่นั้นเมื่ออิวนั้นชายไปกบมัาชิได้อยู่คือหนึ่งกิโลหนึ่งช่องกิโลโอ้หกิโลนิดซอยตีลูกชิมหาพันกิโลนึงงานแม่นเอาไปชิได้กิโลหนึ่งกต่บ่มีชิได้กิโลเนาะคันว่าตอนนี้ว่าต้มมาตอนนี้ตอนไอ้ปัจจุบันนี่เนาะอยู่บ้านเฮานะกบชิห้องกันยังบ่มีแต่มันเบิดเพราะว่าบ้านเฮามันจนเด็กอะ คุนกับไปห้าจ so ับมากกินเป็นอาหารด้วยอมาค้ามาขายมันขิเบิร์ดเพราะว่าเราบม่มีงินเห็ดเดบัตเราคือบ้านเราลังรดแห้งแรกนะสิแนวอยู่แนวกินกับไคซื้ออาจารย์ช <tur anes> ินาคือคนบ้านเฮานะบแม่นว่าชิอยบ้านเฮาน่ะมันสะดวกสบายได้ทุกคนบ้านเฮาเืินเฮาอยู่บ้านเฮาน่ะสะดวกสบายมันกับเม่มีเงินใช่มันก็อยู่บ่ได้ทุกคนมัน้เพราะว่าตัววันนี้มันต้องใส่เงินไว้ไงทุววันนี้มันต้องใส่เงินใส่เงิน แต่มมีเงินคืออายุว่าได้เลยว่ามีเงินมันก็อยู่ได้คือว่าชีวิตบ่าลังนั่นห่ะว่ามีเงินอยู่บาทลำบากปากมองบ่ได้มีเงินมีท้องกับแม่บ่ลลังมาเห็นงานอยู่เทียบก่อนอะไรก็บาทนี้เพิ่นมาได้สองสามปีเพิ่นก็ดึงบ่าลังมามาเห็นงานอยู่ประเทศไทยบอลลังกับบริคิดบอกว่าเออสิด้มาเห็นงานอยู่ประเทศไทยก็โอ้มันมาเห็นอยู่ประเทศไทยบ่าลังเคยมาจักเถื่อกับแบบว่าขึ้นแล้วว่ามาเห็นงานอยู่ประเทศไทยก็ยญาตย่ากว่าเออเพิ่นจับไปขายจังสันจังซี่ญาตไน้ ว่ามันบ่แม่นบ้านเฮามันไกลบ้านเข้าขาเมน้ำโขงมาเนาะทุกคนมาแล้วเฮามาเข้ามามันบ่เป็นความที่เฮาคิดบ่มันมันไ่ได้เป็นเลยทีเดความทีแบบว่าคนละอย่างมันสบายเพิ่นคนไทยเพิ่นฮู้จักเอ่อแบบว่าอันนั้นนะคนไทยเพิ่นใจดีผู้จักแบ่งปันเออคือเบาหลังนั่นแหละมาเสื้อคาคิงส่งคาคิงมาใส่มาเฮ็ดงานน่ะวานี้แบบว่าเฒ่าแก่นะเพิ่นเห็นเบาหลังเสื้อนุ่งแต่เสื้อตัวเก่าตัวเก่าไปเฮ็ดงาน เกิดคนใจดีเกคนเพ่นก้าให้เสื้อผ้าลูกเอาให้คนทั้งสูตรสองสูตรสูตรสองสเตรบองทีกับเกิดขาดนี่เกิดบางอลไรนี่แบบว่าบ่มีใส่เพิ่นกะเอาให้เกิดลูกเพิ่นเพิ่อมเพิ่นเห็นเขาใส่ชุ่มือชุ่มมือเอกว่าไม่มาจากบ้านเขาเสื้อคาคิงโซ่คาคิงเพิ่นใจดีสำหรับเบาหลังตื่นตันใจอะไรตื่นตันใจให้เราอิ่มกับใจขอบม้อคอใจเพิ่นเอาหาย ครั้งแรกในชีวิตของบอลังหมาน่ะเพื่อน้องไห่เสือผ่าบอลังกระดีใจแม่ยบอลังเจ๊นให้เพอนยังงานความจนมาเห็นงานอยู่กับเหตุไทยแต่ที่นี่บอลังมาเห็นงานได้สองสามปีกรับเก็บเงินซอยกันเพราะว่าบอลังหผ่ามีแม่ยบอลังแล้วก็บบอลังแล้วก็น้องสาวบอลังก้ามาะไรซ้อมชอปปี้อะไรกับเก็บเงินได้อไล่เติบแต่ว่าพ่อได้ใช่หรือนล้วนได้ด้วาพ่อแบบว่า บอลังกับเก็บเก็บมันโฮมกันนะครับแม่กับน้องสิ่งคนแล้วกาซื้อดินหกหมื่นเห็ดเฮือนเลยหรเออซื้อดินหกหมื่นประกามันเห็ดเทือนได้ประมาณสองหลังคะสิ่คนมันกัดินหกหมื่นน้องกับประเทศลายบันไดดอกกันโอ้หบอลังภูมิใจอยู่ดีได้การมาบอลังชิ้นหมื่ที่ว่าหูดว่าบอลังคันหมดบอลังมาเมืองไทยประเทศไทยนี่บอลังอยู่บ้านยี่บอลในชิดอาชีพเนี่ยคันส่งอยู่บ้านทั้งหมดเมนเพราะว่าดิ้นกันยังบม่ได้ซื้อผมว่ายี่บอลบอลังชิดอาชีพเนี่ยเนาะ คันสมุนบ่าวลังมีเงินจากก้อนหนึ่งลยสิบ่าวังอยากแบบว่าสื่งัวมาไว้จากสองตสามตัวต่สีสองตัที่หนึ่งมันก็ได้ลูกสองตัวก็เป็นสี่นะเห็นเป็นสี่ตัวด้วยต่อไปมันก็จะมีเพิ่ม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 เรื่อยๆเนาะแม่เพราะว่ามันออกแม่แพลลูมันเห็นมั้มันแบบว่าเอาแม่แพลลูห้เฮ้าได้เดี๋ยสินะทุกคนแบบว่ามันเฮา ได้ลูกมากว่าเขาได้ลูกมากแต่ชิ้นเขาขายแมย์แต่ชิ้นเขาได้เงินมาเป็นเป็นก้อนมชีวิตบารังหักแบบถคำว่าคนแบะธนาคารกินยาอันนี้บอกว่าธนาคารกินยาแม่แม่แม่ชี้ตัวนีงมันไมได้ซ้อก็ได้ซ่าได้ชิ้นหาเอาไปมาเต็มขอบมันบอกคำว่าตั้งใจเลี้ยงตั้งใจเลี้ยงแม่แต่ชีวิตบาลังกับอะไรแบบว่าเออสิมาอันนั้นโดนดอกทุกคนบาลังกับเกมเงินเก็บทองหลายหลายบาลังกับซิมเอยู่บ้านเจ้าของได้เงินก้อนหนึ่งก้อนได้เงินจากก้อนหนึ่งมาในใๆกับบ้าน กบานไปเหตุแบบว่ากบันเท่ากับกบานเท่าซื้อดินกับปลูกมันปลูกยางกับมันชิได้ปีหนึ่งประมาณสองสามหมื่นกับเท่าก็ดีใจได้ไหมนำหนันบอดีใจได้สําหรับบาลังตื่นตั้งใจที่ว่าตอนนี้กับบาลังซื้อดินแล้วนะเหตุเทือนตั้งเพือนแล้วแต่ยังบริมุ่งเราทวนยังหาสอยกับน้องกับแม่สิหาซอยกันเพราะว่าพ่อแม่ของบาลังเนะแยทางกันแล้วบาลังไปอยู่น้อแม่สิบาลลังกับ อยู่น่ะแม่ฉนว่าตั้งแต่อายุ12ปีเราพอีสิบเจบปดบอลังก็มาเห็นงานหยกในไทยพ่อแม่ก็แยกทางการกับเพื่อนกับบริษัทอย่างไรเขาบร้างเองเนาะบริษัทเขาต้องคนบ่มีหยังเขาต้องหาให้เพิ่นสร้างให้เพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นยังใช้ชีวิตอยู่เนาะแต่บอลังนี่ก็บ่ได้เคยลืมพ่อลืมแม่เด้เมื่อบ้านบอลังก็ไปหาพ่อหาแม่ไปกราบเพิ่นอือพ่อของบอลังอยู่บ้านนะแต่เดี๋ยวนี้แม่ลืมพ่อแม่เขาผัวให้กำเนิดเฮาผัให้กำเนิดดังมีชีวิตอยู่วันนี้เนาะบ่งา้ไ่ลืมบุญคุณ แต่สําหรับบุคนประเทศไทยนี่บาลังก็บ่เคยลืมเลยบาลังหักประเทศไทยเราะว่าหักคนไทยผนใจดีเว่าน้ำเท่าก็คขึ้นรูขึ้นเต้าบาลลังมาประเทศไทยกับ่เคยลืมประเทศลาวทีไห่บอเลยแผ่นดินลาวเฮา<ม>หากักหักประเทศลาวแลหักประเทศไทยเนาะแม่เคยลืมเลยหักเท่ากันเลยเป็นบอลลัเท่าๆกันเลยแต่ว่าเพิ่นไห้ประสบการณ์ทฮาหลายอย่าง ทำมาทำงานมีประสบการณ์ทำมางานเราไปการประสบการณ์มันประสบการณ์ชีวิตของบาลังครับว่าบาลังมีอาชีพกิโตความได้ขาสูงบาลังไปเห็นอะไรียเพิ่นให้อาชีพให้ความหูให้หลายอย่างคนไทยเพิินใจดีทุกคนบริแมนคือแบบว่าในข่าวในหันได้หนีเยอในข่าวว่าเออเป็นตายาดอยู่ประเทศไทยมันมันบเป็นเถื่อนมันแบนเป็นนาเป็นตายาดปั้นอ่ะเราขมาได้ในเห็นตัวจริงหรือว่าได้พ่อโดยตัวเองนี่ยมันแบบเป็นเป็นตายาดคือทำหลาดเลย บลอู่มาเงินพนก็ยังได้เห็นบ่ทุกคนแห้งงานล่าทุกคนนะคันว่ามานะบ่ลลินบ่กินนะเก็บเงินที่ว่าว่าส้างเขาคั่วส้างอนาคตส้า,า,า,างบ้านสรา้างยังได้เหมือนเฮากันกเก็บเงินเก็บทองแล้วมาบ้าพนพนเข้าไปชิมช็ก,กว่าบ่แม่ที่กินพูมเพื่อนเฮาต้องประหยัดแม่ต้องกินประหยดัยดจายเอ่อชื่ออยู่แต่ว่าเฮากับเก็บชวนหนึ่งเราไม่พูดว่าได้เงินออกมาเก่าพันกับบอลลินมือเดียวเก่าพันบอลได้บ่ได้คันหลินมานั้นบ่ได้ เือคือบแบบว่านี่เป็นดราม่ามาันอ่เนี้ยสาวนึงอยู่ว่าอยู่ในติกตอกน่ะแบบเล่าเห็นงานวันละสี่ร้อยแต่เราบอพอกินเรามาบอกจากซันจากซี่โอ้ยเฉพาะ่าลังในมือละสามร้อยหาิบนี่มีเงินเก็บแม่บอกมีเงินเก็บได้สำหรับบาลังไมีเงินเก็บก็แบบว่าซื้อจากหาสิบบาทเก็บไปสามร้อยเอาสิกินยังไรอย่าไปกินแบา กินดูร่าเนาะมันต้องกินดูร่าเพราะว่าเขาบ้าแค่ไนต้นประเทศมันจะขึ้นเนาะแมนแมนเ่าโตเขาใช้ประยัดว่าคือแต่ละหมื่นบบอลลังว่แมนเ่าจีนจีนูอันประเทศไทยตลอดแม็นบอลปุ๊บว่าเราเอาแบบมันถือเอาแก่สลากมันต้องกลับไปบ้านเราแก่สลากมันก็ต้องกลับไปอายุเขาแบไปเรื่อยเนาะอายุไปเรื่อยทุกคนเนี่ยนี่แะทุกคนเป็นแบบว่าชีวิตแห่งงานเรามาเห็นกันอยู่ในไทยกับมาเราประสบการณ์ชีวิตแห่งการพังว่าเออแต่สมัยตะกี้นะมันถุบบอลลำบากบอการชีวิต ข้อก้าบราพี่น้องไปก่อนเด้อก็ขอกลบาบคำวมาสบายดีพี่นอ้อง